สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มนะ ก็ตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้เขาก็คือปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะ ลดลงไป เจ็ดจุดเก้าห้า จุด ลบไป ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่มูลค่าการซื้อขายเมื่อแยกตามกลุ่มนักลงทุนนะวันนี้สถาบันในประเทศเนี่ยก็คือซื้อไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน เอ่อบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็คือขายไปประมาณ สามสิบ ล้าน นักลงทุนต่างประเทศวันนี้ขายไปถึง สองพันแปดร้อย ล้าน และนักลงทุนในประเทศวันนี้ก็คือซื้อมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่งกราฟ SET Index ก็คือตามที่อัปเดตกันไปเมื่อเช้านี้คือแนวต้านของเขาอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปด จุดนั่นเอง เพราะหากยังไม่ผ่านเนี่ยเขาก็คงเล่นอยู่ในกรอบ sideway แถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ แต่หากหลุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเขาอาจจะลงไปในกรอบบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ แต่หากเซ็ตสามารถเบรก หนึ่งสองศูนย์แปด ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ โดยประมาณนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อมาดู กลุ่ม Most Active Value นี้วันนี้ก็คืออันดับที่หนึ่งเนี่ยที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนั่นก็คือ KBank ตามมาด้วยปตท และก็ Gulf Energy InTouch เป็นอันดับที่สี่ Advance เป็นอันดับที่ห้า และก็ Delta เป็นอันดับที่หกนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่ KBank นะ KBank วันนี้ก็คือปิดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์บวกมา สาม บาท บวก หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งณราคาปัจจุบันเขาคิดเป็น พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม เท่า Price per book ศูนย์จุดหกเจ็ด เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่งกราฟของ KBank เนี่ยตามที่อัปเดตกันไปตอนเช้าเนะว่าหากเขาสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ ตังค์ได้เขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้นวิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ซึ่งเขาขึ้นไปได้แล้ววันนี้เขามาปิดบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์พอดี ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ต้องลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ จุดเฝ้าระวังของ KBank เนี่ยก็คือแถวบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ ตังค์นั่นเอง หากยืนได้ก็มีลุ้นไปต่อได้ แต่หากเขาหลุดบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ ตังค์เขาอาจจะย่อลงมาแถวบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนั่นเองนะ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาอันดับที่สองก็คือพี่ปอของเรานั่นเองนะ ก็คือปตท ปตทวันนี้ปิดที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์บวกมา หนึ่ง บาทนะ บวกไปที่ สาม จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เท่า Price per Book ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่งกราฟของพี่ปอก็ตามที่อัปเดตไปเมื่อเช้าเนื้อหาเขายื่นเหนือบริเวณ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ได้เขาก็มีโอกาสดีดขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ สามสิบจุดสองห้า ถึง สามสิบเอ็ด บาท ซึ่งวันนี้เขาขึ้นไปทดสอบบริเวณ สามสิบเอ็ด บาท แต่ยืนไม่อยู่นะ เขาก็อาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์อีกรอบอีกทีนั่นเองนะปตท.เนี่ยเขาจะมีโอกาส rebound ได้ดีๆ ก็ต่อเมื่อสามารถยืนเหนือบริเวณ สามสิบเอ็ด บาทได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น Gulf Energy นะ วันนี้ก็ปิดไปที่ สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ลดลงไปบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ลบไป สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันเขาคิดเป็น พี อี สามสิบสองจุดหนึ่งสอง เท่า Price per Book สี่จุดเจ็ดศูนย์ เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้เป็นการซื้อขายวันสุดท้ายของ Gulf Energy นะ เพราะเดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็น Gulf I นั่นเอง หรือเรียกว่า Gulf ก็แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน อ่ะกราฟของ Gulf ตอนนี้เขาก็ลงมาทดสอบบริเวณ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ตังค์นะ เขาขึ้นไปทดสอบบริเวณ ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า คือเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ยืนไม่อยู่นะ ก็เลยย้อนลงมาทดสอบที่บริเวณ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ตังค์อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนนะอิน อินทัชก็เช่นกันจ้า วันนี้ก็เป็นวันซื้อขายวันสุดท้ายของ InTouch นะ เพราะเดี๋ยวเขามีการควบรวมกับ Gulf Energy นั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Gulf I นั่นเองนะ ซึ่งราคาปิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตังค์นะ ลดลงไปบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ลดลงไป สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยราคาปัจจุบันของเขาคิดเป็น พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ เท่า Price per Book หกจุดสามสอง เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สิบจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน กราฟของ InTouch ก็ได้มีการขึ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะ ก็คือทดสอบบริเวณ แปดสิบห้า บาทนั่นเอง ซึ่งเขายืนไม่อยู่เขาก็เลยย้อนลงมาทดสอบบริเวณ แปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์อีกรอบนั่นเองนะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าเดี๋ยวตอนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกราฟฟี่เนี่ยเขาจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่าถัดมาก็เป็นนาแอดแอดวานเนอะวันนี้แอดวานก็ปิดเสมอตัวที่ สองร้อยหกสิบหก บาทจ้า ซึ่งราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าหก เท่า Price per Book แปดจุดหนึ่งสี่ เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่ง Advance เขาก็พยายามทดสอบที่บริเวณ สองร้อยเจ็ดสิบ เนอะซึ่งเขาก็ยังไม่สามารถยืนได้ หากเขายังไม่สามารถผ่านบริเวณ สองร้อยเจ็ดสิบ ได้เขาก็อาจจะเล่นอยู่ในกรอบประมาณ สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะ แต่หากเขาสามารถยืนเหนือบริเวณ สองร้อยเจ็ดสิบ ได้เนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดโดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตัวถัดมาก็คือเป็นเดลต้านั่นเองนะ พี่เดลหรือเดลต้าก็คือวันนี้ปิดไปที่ หกสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ลดลงไป สี่ บาท ลดลงไป ห้าจุด หกห้าเปอร์เซ็นต์ โดยราคาปัจจุบันของพี่เดลเนี่ย คิดเป็น พี อี อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด เท่า Price per book สิบจุดสี่สอง เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่งกราฟพี่เดลเนี่ยวันนี้ก็คือย่อลงมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แถวบริเวณ หกสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะ หลังจากที่เขาไม่สามารถยืนบริเวณ หกสิบเก้า ได้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องมาดูกันว่าบริเวณ หกสิบหกบาทห้าสิบ ตังค์เขาจะสามารถยืนได้ไหม เพราะหากยืนไม่ได้ก็มีโอกาสย่อลงไปทดสอบแถวบริเวณ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นั่นเอง แต่ถ้าบริเวณ หกสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ยืนได้เขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบบริเวณ หกสิบเก้า บาทได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย